ศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม และบำเพ็ญบุญกุศลศพ ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล และสวดอภิธรรมศพ คุณแม่ถนอมศรี เกษมสันต์ ณ อยุธยา มารดา หม่อมหลวงกัตติกา เกษมสันต์ ละอองศรี ศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีคณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ณ ศาลาสำโรงวัฒนา วัดปราสาท จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า